ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์คือหลวงพ่อทัตตชีโว เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว กราบอาราธนาคณะสงฆ์ทุกรูปหันหน้าไปทางพระมหาธรรมกายเจดีย์ เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ โย โส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัม สัสังฆัง อิเม หิสกาเรหิยะถาระหัง โรมปิเตหิอภิปุชยามะ สาธุโนภันเต ภะคะวาสุจิระปรินิพุโต ภิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกตา
ปันนา
การภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคนมการังกโร มาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบ กราบ กราบ
เมื่อพวกเรา ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจกล่าวคำบูชาอาสาฬหบูชาประทีป ตามเสียงหลวงพ่อกันนะลูกนะ อัจฉายัง
อัจฉายัง
อาสาฬหปุณณมี
อาสาฬหปุณณมี
สัมปัตตา
สัมปัตตา
อาสาฬหนัคขเตนะ
อาสาหนักขเตนะ
ปุณณจันโท
ปุณณจันโท
ยุตโต
ยุตโต
ยัตถตถาคโต
ยัตถตถาคโต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อิสิปตเนมิคทาเย
อิสิปตเนมิคทาเย
ปัญจวัคคียานัง
ปัญจวัคคียานัง
ภิกขูนัง
ภิกขูนัง
ธัมมจักกัปปวัตตนัง
ธัมมจักกัปปวัตตนัง
ปะทะมัง
ปะทะมัง
ธัมมเทสนัง
ธัมมเทสนัง
เทเสสิอนุตตรัง
เทเสสิอนุตตรัง
ตัมมยังอนุสรามะ
ตัมมยังอนุสรามะ
ปัญจวัคคียา
ปัญจวัคคียา
อัตตมนา
อัตตมนา
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
ภาสิตังอภินันทุง
ภาสิตังอภินันทุง
อายัสมโตโกนดัญยัสสะ
อายัสสมโตโกนทัญญัสสะ
วิราชังวีตะมะลัง
วิราชังวีตมะรัง
ธรรมจักขุงอุทตาทิทิ
ธรรมจักขุงอุทปาทิ
ยังกินจิสมุทยธรรมัง
ยังกินจิสมุทยธรรมัง
สัพพันตังนิโรธธรรมันติ
สัพพันตังนิโรธธรรมันติ
อะทะโขภะคะวา
อะทะโขภะคะวา
อุทานังอุทาเนสิ
อุทานังอุทาเนสิ
อัญญาสิวัตโพโกนดัญโย
อัญญาสิวัตโพโกนทัญโย
อัญญาสิวัตโพโกนดัญโยติ
อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ
มะยันทานิ
มะยันทานิ
วิปสันเนหิ
วิปปัสสันเนหิ
มะเนหิ
มะเนหิ
รัตนัตยังสรณังคตา
ระตนัตตยังสารนังคตา
อาสาฬหปทีเปหิ
อาสาฬหะปทีเปหิ
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
สาธุโนพันเตภะคะวา
สาธุโนพันเตภควา
สุจิระปรินิพพุโตปิ
สุจิระปรินิพพุโตปิ
อิเมสกาเร
อิเมสักการเร
ทุกขตปันนาการภูเต
ทุกขตะปันนาการะภูเต
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ดิถีเพ็ญเริก
ดิถีเพ็ญเลิศ
อาสาฬหปุณณมี
อาสาฬหปุณณมี
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
เป็นวันคล้ายวันที่
เป็นวันคล้ายวันที่
พระบรมศาสดา
พระบรมศาสดา
ทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร
ทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร
อันเป็นปฐมเทศนา
อันเป็นปฐมเทศนา
แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
ณป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน
ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ
ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ
ได้เกิดธรรมจักษุ
ได้เกิดธรรมจักษุ
มีดวงตาเห็นธรรม
มีดวงตาเห็นธรรม
ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
มีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
มีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
สิ่งนั้นทั้งปวง
สิ่งนั้นทั้งปวง
มีความดับไปเป็นธรรมดา
มีความดับไปเป็นธรรมดา
บรรลุโสดาปัตติผล
บรรลุโสดาปัตติผล
เป็นพยานแห่งการตรัสรู้ธรรม
เป็นพยานแห่งการตรัสรู้ธรรม
ได้รับการอุปสมบท
ได้รับการอุปสมบท
ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา
ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา
เป็นพระอริยสาวกรูปแรก
เป็นพระอริยสาวกรูปแรก
ทำให้พระรัตนตรัย
ทำให้พระรัตนตรัย
ดวงแก้วสามประการ
ดวงแก้วสามประการ
คือพระพุทธ
คือพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ครบถ้วนบริบูรณ์
ครบถ้วนบริบูรณ์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตามระลึกถึง
ได้ตามระลึกถึง
วันอาสาฬหปุณณมีนั้นแล้ว
วันอาสาฬหปุณณมีนั้นแล้ว
ขอถึงพระรัตนตรัย
ขอถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกอันสูงสุด
ที่ระลึกอันสูงสุด
และขอสักการะบูชา
และขอสักการะบูชา
ด้วยอาสาฬหประทีปแก้ว
ด้วยอาสาฬหประทีปแก้ว
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
แม้เสด็จปรินิพพานนานแล้ว
แม้เสด็จปรินิพพานนานแล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในอนาคตกาลเทอญ
ในอนาคตกาลเทอญ
ในวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันอาสาฬหบูชา วันที่พระพุทธองค์ ได้แสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรก หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว การแสดงปฐมเทศนาในครั้งนั้น ทำให้เกิดพระสงฆ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก เนื้อหาสำคัญของปฐมเทศนา ที่พระองค์ทรงแสดง คือมรรคมีองค์แปดและอริยสัจสี่ หรือที่เราเรียกกันว่า บทพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิต เพื่อเดินทางข้ามวัฏฏะสงสาร และนำพาตนเอง ไปสู่ชีวิตอันประเสริฐสูงสุด โอกาสนี้ เราจะได้น้อมรำลึกถึง พระคุณขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านพระสัทธรรมคำสอน ด้วยการเจริญพระพุทธมนต์ และน้อมนำบุญกุศลทั้งปวงนี้ ก่อเกิดเป็นกระแส แห่งความสะอาดบริสุทธิ์ และความเป็นสิริมงคล แผ่ขยายไป ให้โลกมีแต่ความสงบร่มเย็น ให้ประชาชนทุกคนทั่วโลก รอดพ้นและปลอดภัย จากพยันตรายทั้งปวง รวมทั้งโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย กระผม ขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์ ทั้งในและต่างประเทศ และเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ โดยพร้อมเพรียงกัน ขอกราบอาราธนาครับ และขอ เรียนเชิญ